เตี่ยที่วัดโพมาให้ชม
เนี่ยนะครับพี่ๆส่งข้อมูลมาให้ผม นี่ดังนั้น
ที่มาที่ไป
นะเหรียญกรมหลวงอะ วัดที่สำคัญตอนนี้นะ
อืมโอ้โห
ที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าหาดทรายลีไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าปากน้ำพระแสนะ
อืมวัดโพ
วัดโพ
ใช่ ศาลท่านอยู่ซ้ายมือตรงประตูทางเข้าครับพี่นายไข่เจียวฟูฟู
สุดยอด กลายเป็นตอนนี้เหรียญกรมหลวงที่สำคัญที่สุดอยู่ที่วัดโพนะ
อืม
เหลือเชื่อไหมที่เราไม่รู้กัน
ไม่เคยมีข้อมูลออกมา
เหลือเชื่อไหม
อืม
เหลือเชื่อไหมว่า เนี่ย รูปอย่างเงี้ย
อืม
สำคัญที่สุดของกรมหลวงเนี่ยกลับไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่วัดโพ
เออจริง ใช่เลยครับอาจารย์จริงครับ
แล้วเหรียญกรมหลวงที่สำคัญที่สุดอ่ะ ผมมองเลยนะ หลังจากข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอ่ะมันจะเป็นเหรียญนี้แหละ
อืม
พี่แล้วที่วัดมีประวัติการสร้างเหรียญยังไงพี่
นะถ้าหาก็ต้องเจอ
อืม
ถ้าหากก็ต้องเจอ
ถ้าหาก็ต้องเจอโอ้โห สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยว่ามีเหรียญปู่ศุขหลังกรมหลวงปี2500
อืมใช่ ชัดเจนครับวังนางเลิ้งปัจจุบันกลายเป็นโรงเรียนพาณิชย์พระนคร
นี่เอาวังไปสร้างเป็นโรงเรียน
อืม ชัดเจน แบ่งไหมครับอาจารย์เหรียญนี้
ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ย ไม่เคยมีให้เห็นเลยตอนที่ผมเปิดรับเช่าพระสู้เศรษฐกิจช่วยชาวบ้านน่ะ
อืม
ที่ตลาดกอบกุลน่ะมีออกมา400เหรียญ
เนี่ยนะพี่
แล้วตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมด
หมด
หมด
วัดโพอยู่ใกล้กับสโมสรราชนาวีครับ
ใช่ครับ มีการสร้างเหรียญเนี้ยจึงกลายเป็นเหรียญกรมหลวงหลังหลวงปู่ศุขเหรียญแรกของประเทศไทย
อ๋อ โอ้โห
ถ้าบอกรุ่นแรกจริงๆคือรุ่นนี้
อืม
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา 100 บาท
เปิดตัวแอป HK Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน 100%เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
SK Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน 24 ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง 100 บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ SK เช็คพระหรือสแกน QR Code ได้เลย
พี่อ้นเคยดูไลฟ์สดผมตอนที่ผมพูดถึงเหรียญนี้ไหม เนี่ยคือเหรียญหลวงปู่ศุขหลังกรมหลวงชุมพรนะ
เหรียญนี้ผมเห็นมาตั้งแต่เด็กเลย เด็กๆก็เจอแล้ว
อย่างนี้แชร์ที่เราเจอกันน่ะคือปี04
เป็นบล็อกไม่ชุบ
เป็นปี04แต่อันเนี้ยปี2500อันเนี้ยเป็นเหรียญรุ่นแรก สร้างที่วัดโพ
วัดโพ
วัดโพ รู้เปล่าว่าวัดโพเนี่ย เอาอย่างนี้นะ ถ้าเอ่ยถึงวัดโพอ่ะคุณจะนึกถึงยักษ์วัดแจ้งยักษ์วัดโพ เอ่ยถึงวัดโพ คุณก็จะนึกถึงที่สอนนวดแผนโบราณ ผมจะบอกให้นะครับ ที่วัดโพเนี่ย เป็นที่ ประดิษฐาน ศาลกรมหลวงชุมพร เพื่อนๆงงแน่นอน นะฮะบางคนบอกว่าเฮ้ย นะฮะเหรียญเนี้ย ไปเกี่ยวอะไรกับวัดโพ แน่นอนครับถ้าคนที่จะสร้างเหรียญ หลวงปู่ศุข ต้องเป็นศิษย์สายหลวงปู่ศุข ชัดเจนครับเจ้าอาวาสวัดโพเป็นคนชัยนาท แล้วที่สำคัญเนี่ย ศาลกรมหลวงชุมพร อยู่ที่วัดโพใครอยู่กทมมั่ง บอกเล่าเรื่องนี้หน่อย นี่อันนี้ต้องการเลยนะใครอยู่กทมบ้าง
คือส่วนใหญ่พระที่ ไม่ใช่อยู่ในวัดนั้นๆที่สร้างเหรียญพระวัดนั้นๆเนี่ยก็จะมีความเชื่อมโยงกัน
เอาอันนี้ก่อนใครอยู่ที่นั่นบ้าง เงียบ อ่ะนี่ ยุคนี้ มันเป็นยุคที่ พูดแล้วต้อง มีหลักฐานและเป็นความจริง เนี่ย นี่ครับ นี่คือรูปวาดกรมหลวงชุมพร
เป็นวัดของรัชกาลที่หนึ่ง
รู้ไหมย้ายมาจากไหน
ใช่ไหม
ย้ายจากวังนางเลิ้ง
อ๋อ
วังนางเลิ้งคือวังของกรมหลวงชุมพร
อืม
หลังจากที่นะไม่มีวังนางเลิ้งแล้ว
อืม
เขาได้เอา รูปของกรมหลวงชุมพร
ไป
และของสำคัญของกรมหลวงชุมพรที่วังนางเลิ้ง
อ๋อ
มาไว้ที่วัดโพ
อืม
จึงมีการสร้างเหรียญกรมหลวงชุมพร
อืม
นี่ที่วัดโพขึ้นปี 2500 คือเหรียญนี้
เพราะว่ากรมหลวงท่านมาเรียนตำรายาที่นี่ใช่ไหมพี่
เอาวะเนี่ยนะวังนางเลิ้งเนี่ย
อืม
นะรูปปั้นกรมหลวงรูปวาดกรมหลวง นี่ที่เคยอยู่ในวังนางเลิ้งหลังจากที่ไม่มีวังนางเลิ้งแล้ว
อืม อืม
นะเอามาประดิษฐานไว้ที่วัดโพ
โอ้โห รูปนี้ทันกรมหลวงครับ ผมเคยนำภาพสารเสด็จเตี่ยที่วัดโพมาให้ชมอ่า
เนี่ยนะครับพี่ๆส่งข้อมูลมาให้ผม นี่ดังนั้น
ที่มาที่ไป
นะเหรียญกรมหลวงอะ วัดที่สำคัญตอนนี้นะ
อืมโอ้โห
ที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าหาดทรายลีไม่ได้ยิ่งหย่อนกว่าปากน้ำพระแสนะ
อืม อืมวัดโพ
วัดโพ
ใช่ ศาลท่านอยู่ซ้ายมือตรงประตูทางเข้าครับพี่นายไข่เจียวฟูฟู
สุดยอด กลายเป็นตอนนี้เหรียญกรมหลวงที่สำคัญที่สุดอยู่ที่วัดโพนะ
อืม
เหลือเชื่อไหมที่เราไม่รู้กัน
ไม่เคยมีข้อมูลออกมา
เหลือเชื่อไหม
อืม
เหลือเชื่อไหมว่า เนี่ย รูปอย่างเงี้ย
อืม
สำคัญที่สุดของกรมหลวงเนี่ยกลับไม่มีใครรู้ว่าอยู่ที่วัดโพ
เออจริง ใช่เลยครับอาจารย์จริงครับอ่า
แล้วเหรียญกรมหลวงที่สำคัญที่สุดอ่ะ ผมบอกเลยนะ หลังจากข้อมูลนี้ถูกเผยแพร่ออกไปอ่ะมันจะเป็นเหรียญนี้แหละ
อืม
พี่แล้วที่วัดมีประวัติการสร้างเหรียญยังไงพี่
นะ
อืม
ถ้าหาก็ต้องเจอ
อืม
ถ้าหากก็ต้องเจอ
ถ้าหาก็ต้องเจอโอ้โห สมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีใครรู้เลยว่ามีเหรียญปู่ศุขหลังกรมหลวงปี 2500
อืมใช่ ชัดเจนครับวังนางเลิ้งปัจจุบันกลายเป็นโรงเรียนพาณิชย์พระนคร อ่า
นี่เอาวังไปสร้างเป็นโรงเรียน
อืม อืม ชัดเจน แบ่งไหมครับอาจารย์เหรียญนี้
ตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ย ไม่เคยมีให้เห็นเลยตอนที่ผมเปิดรับเช่าพระสู้เศรษฐกิจช่วยชาวบ้านน่ะ ที่ตลาดกอบกุลน่ะมีออกมา400เหรียญ
เนี่ยนะพี่
แล้วตอนนี้ไม่รู้ไปไหนหมด
หมด วัดโพอยู่ใกล้กับสโมสรราชนาวีครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
มีการสร้างเหรียญเนี้ยจึงกลายเป็นเหรียญกรมหลวงหลังหลวงปู่ศุขเหรียญแรกของประเทศไทย
โอ้โห
ถ้าบอกรุ่นแรกจริงๆคือรุ่นนี้
มีการเข้าทรงเสกของหลวงพ่อสำเนียงด้วยครับเหรียญนี้
ครับ
สุดยอดครับพี่
ผมถามหน่อยว่า มีเหรียญกรมหลวงหลังปู่ศุข สร้างก่อนเหรียญนี้ไหม
ไม่มีแล้ว โอ้ เหรียญหนังกระสุนสี่ เพิ่งรู้เนี่ย
ถ้าคิดว่า ไลฟ์สดวันนี้มีประโยชน์ขอดาวให้ถึง200ดวงก่อนครับ นะ เป็นกำลังใจกันขอดาวให้ถึง200ดวงก่อน บางครั้งตัวกับผมเนี่ยอยากจะรู้ข้อมูลอะไรเนี่ยต้องซื้อหนังสือเล่มหลายๆพัน ขับรถนะเป็น100 กิโล